ในกรณีที่เจ้ามรดกถึงแก่ความตาย มีเงินฝากอยู่ในธนาคารธกส.โดยยังไม่ได้ถอนออกมา ทายาทต้องทำอย่างไร สวัสดีครับ กรณีที่เจ้ามรดกถึงแก่ความตายไปนะครับ โดยที่ยังไม่ถอนเงินออกจากธนาคารธกส.หรือที่ชื่อเต็มๆก็คือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับ ให้ทำดังนี้ครับ ถ้ามีคำสั่งศาลตั้งผู้จัดการมรดกนะครับ ให้ผู้จัดการมรดกนะครับเอาคำสั่งศาลที่ตั้งเป็นผู้จัดการมรดกดังกล่าวนะครับ ไปขอปิดบัญชีและรับเงินออกมาจากธนาคารธกส.ได้นะครับ แต่ถ้าไม่ได้มีคำสั่งศาลนะครับ หรือไม่ได้ตั้งผู้จัดการมรดกไว้นะครับ ธนาคารธกส.แค่แนะนำมาดังนี้นะครับ ถ้าเงินฝากในบัญชีธนาคารมีไม่เกิน 100,000 บาทนะครับ ให้ทำบัญชีเครือญาติ หนังสือให้ความยินยอมของทายาททั้งหมดนะครับ แล้วก็ผู้ค้ำประกันอีก1คนนะครับ พร้อมนำพยานหลักฐานต่างๆนะครับ ไปขอปิดบัญชีและรับเงินออกจากธนาคารธกส.ได้นะครับ พยานหลักฐานต่างๆ ก็เช่นใบมรณบัตรนะครับ ทะเบียนบ้านบัตรประชาชนของผู้ตายนะครับ ทั้งนี้นะครับก็เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับทายาทนะครับ โดยที่ทายาทอาจจะไม่ต้องไปเสียเงินเพื่อตั้งผู้จัดการมรดกนะครับ แต่ถ้าเงินฝากในบัญชีธนาคารเกิน 100,000 บาท แต่ไม่เกิน 1 ล้านบาทเนี่ย ก็ต้องเพิ่มผู้ค้ำประกันจาก 1 คนเป็น 2 คนนะครับ พร้อมหนังสือให้ความยินยอมของทายาทและบัญชีเครือญาติไปขอรับเงินจากธนาคารธกส.เพื่อปิดบัญชีได้นะครับ แต่ถ้าเงินฝากในธนาคารธกส.นั้นเกิน 1 ล้านบาทนะครับ ก็ต้องไปขอร้องต่อศาลนะครับ เพื่อตั้งผู้จัดการมรดก แล้วนำเอาคำสั่งศาลดังกล่าวนะครับ ไปขอปิดบัญชียังธนาคารธกส.นะครับ กรณีนี้นะครับก็เป็นคำแนะนำจากธนาคารธกส.นะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกนะครับ ให้แก่ทายาทนะครับ เพื่อที่จะเป็นการลดค่าใช้จ่ายนะครับ ไม่ต้องเสียเงินในการตั้งผู้จัดการมรดกนะครับทำตามเงื่อนไขที่ธนาคารธกส.กำหนดนะครับ ก็สามารถที่จะถอนเงินออกมาจากบัญชีธนาคารของเจ้ามรดกหรือผู้ตายได้นะครับ ถ้ามีข้อสงสัยประการใดนะครับ ก็ติดต่อไปยังธนาคารธกส.นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่ามีประโยชน์บ้างนะครับ ไม่มากก็น้อยครับ คลิปนี้ก็ต้องขอจบการนำเสนอแค่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ